วันนี้วันที่สามเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพูดเรื่องจูฬราหุโลวาทสูตร พระอานนท์ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นประทับอยู่ในที่ละโหฐาน ได้เกิดพระปริวิตกทางพระหฤทัยขึ้น อย่างนี้ว่า ราหุลมีธรรมที่บ่มวิมุตติแก่กล้าแล้วแล ถ้ากระไรเราพึงแนะนำราหุลในธรรมที่สิ้นอาสวะยิ่งขึ้นเถิด ต่อนั้นพระผู้มีพระภาคทรงครองสบง ทรงบาทจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ยังพระนครสาวัตถีในเวลาเช้า ครั้นเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังเวลาพระกยาหารแล้ว ได้ตรัสกับท่านพระราหุลว่า ดูก่อนราหุล เธอจึงถือ เธอจงถือผ้ารองนั่ง เราจะเข้าไปยังป่าอันธวัน เพื่อพักผ่อนกลางวันกัน พระราหุลทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วจึงถือผ้ารองนั่งติดตามพระผู้มีพระภาคไป ณ เบื้อง พระปริสดาง คือข้างหลัง ก็สมัยนั้นแล เทวดาหลายพันตนได้ติดตามพระผู้มีพระภาคไป ด้วยทราบว่าวันนี้พระผู้มีพระภาคจักทรงแนะนำพระราหุลในธรรมที่สิ้นอาสวะยิ่งขึ้น ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าถึงป่าอันธวันแล้ว จึงประทับนั่งณอาสนะที่ท่านพระราหุลแต่งตั้ง ณควงไม้แห่งหนึ่ง แม้ท่านพระราหุลก็ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอนั่งเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน จักษุ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน จักษุวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน จักษุสัมผัส เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัส เป็นปัจจัยแม้นั้น เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โสตะ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คานะ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน กายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน มโน เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ธรรมารมณ์ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน มโนวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน มโนสัมผัส เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย แม้นั้น เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเรา นั่นอัตตาของเรา ไม่ควรพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนราหุล อริยสาวก ผู้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจักษุ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจักษุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจักษุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัส เป็นปัจจัยนั้น ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในโสตะ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในเสียง ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในฆานะ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรส ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในมโน ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในธรรมารมณ์ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในมโนวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในมโนสัมผัส ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยนั้น เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว และทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระภาสิตนี้แล้ว พระราหุลชื่นชมยินดีพระภาสิตของพระผู้มีพระภาคแล ก็แหละ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสคำเป็นไวยากรณ์นี้อยู่ จิตของพระราหุลหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น และเทวดาหลายพันตนนั้นได้เกิดดวงตาเห็นธรรม อันปราศจากธุลีมลทิน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี